แล้วค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยมีกลุ่มมิจฉาชีพเยอะเหลือเกินนะคะทีนี้เรามาอัปเดตอาการของนักร้องลูกทุ่งสาว
Drama ก็เยอะ ค่ะ
หญิงลีศรีจุมพลกันบ้างดีกว่าถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอได้ออกมาโพสต์รูปภาพที่ขาของเธอเนี่ยลีบเล็กเท่ากับขนาดของ
อา
iPhone
ใช่ iPhone ห้าด้วยมั้ง
ล่าสุดแฟนๆ ถูกต้อง
เออ iPhone ห้า นี่คือเล็กกว่า iPhone หก
เล็กมากนะคุณคือขาต้องไม่ปกติแล้วล่ะถ้าเล็กเท่ากับ
ค่ะ
iPhone
ใช่
แต่ว่าล่าสุดหญิงลีเขาออกมาโพสต์รูปภาพอัปเดตอาการว่าตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แฟนๆเพลงหลายคนเขาก็เริ่มที่จะหายห่วงขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ
ค่ะ
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าโอเคแล้วจริงๆนะ
อืม
ได้ต่อสายไปสัมภาษณ์นะคะทางโทรศัพท์ให้ได้ฟังกันแบบชัดๆเลยว่านอกจากอาการของหญิงลีที่ดีวันดีคืนแล้วเนี่ยยังมีแรงออกสเต็ปแดนซ์สร้างความสุขให้กับแฟนเพลงเหมือนเดิมแล้วด้วยนะ
ได้แล้วใช่ไหมคะ?
ใช่แล้วเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
อาการหญิงคือตอนนี้ขาหญิงมาแล้วนะคะ ก่อนหน้าที่หญิงเอ่อสองหลายวันผ่านมาที่หญิงโพสต์รูปขาเล็กเท่าโทรศัพท์ไอโฟนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือนั่นคือเรื่องจริงของช่วงต้นเดือนเมษายนที่กล้าโพสต์เพราะว่าตัวเองมีสุขภาพจิตดีขึ้นแล้ว แล้วก็มีกล้ามเนื้อขาที่เริ่มมาแล้ว ก็เลยกล้าโพสต์รูปนั้น เพราะว่ามันหายซึมเศร้าไปแล้วหมอก็ให้ยายาวิตามินแล้วก็ยาบำรุงประสาทยาหลายๆสิ่งอย่างนะคะ
ค่ะพี่
ยาหัวใจยาความดันแล้วก็ยาเกี่ยวกับฮอร์โมนทุกสิ่งอย่างมากินให้ให้ร่างกายเนี่ยมีมีภูมิมีภูมิต่างๆกลับคืนมาอย่างเงี้ยนะคะก็คือหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าหญิงอะศัลยกรรมหน้าไปทำหน้าไปอะไรหญิงก็เลยรู้สึกว่าสังคมอะทำไมชอบคิดอะไรกันไปเองแม้แต่ขนาดไม่เห็นว่าเราไปทำอะไรก็พูดในเน็ตแล้วตรงนี้ก็ทำให้หญิงรู้สึกว่าเออหญิงก็พยายามที่จะไม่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 ไปเครียดกับคำพูดเหล่านั้นเพราะว่ามันจะมีกำลังใจนะมากกว่ากำลังใจแปดสิบคนด่าคนด่าห้าหรือสิบแต่กำลังใจเป็นร้อยอย่างเงี้ยมันมันมันก็หาออกไปได้
ค่ะ ใช่
อืม
ค่ะและนี่ก็คือภาพล่าสุดนะคะคุณผู้ชมที่หญิงลีโพสต์ขึ้นใน
ค่ะ
Instagram เมื่อประมาณชั่วโมงครึ่งที่ผ่านมาเป็นการอัปเดตรูปร่างหน้าตาแล้วก็กล้ามเนื้อขาให้แฟนเพลงได้คลายกังวลนะคะ
อืม ค่ะ
เธอบอกว่าดีใจที่ขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมีเรี่ยวแรงเดินขึ้นบันไดได้โดยที่ไม่ต้องโหนราวกินเนื้อและโปรตีนเต็มที่เพราะกำลังใจดีหน้าและและคอยังบวมนะคะก็ค่อยลดอาหารเอาวันข้างหน้า
อืม
ขอเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ป่วยทุกท่านเข้มแข็งและยิ้มสู้เหมือนเธอค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดเลยนะ
ใช่คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณหญิงลีเนี่ยหนักเหมือนกันนะคุณอาการบวม่ที่หน้าเนี่ยตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้กลับคืนมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยกล้ามเนื้อขาเริ่มมีเรี่ยวมีแรงคือก่อนหน้านี้เดินไม่ได้เขาบอกแบบนี้
ค่ะ ใช ค่ะ อืม ค่ะเธอบอกว่ากล้ามเนื้อมันอ่อนแรงอืม
ใช่จะเดินไปไหนก็ต้องมีทีมงานมีคนคอยพยุงนะคะ
ค่ะ หรือว่าเวลาไปออกคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย เธอก็บอกว่าเธออาจจะออกสเต็ปไม่ค่อยได้นะ
ใช่ อ่า
อยากให้แฟนเพลงเข้าใจในตรงนี้ด้วยนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยคือหญิงลีเนี่ยกำลังใจดีมาก หัวใจเธอแข็งแกร่งมากจริงๆ
ถูกต้อง คือไม่ใช่แค่ตัวเธอที่ป่วยนะตอนนี้คุณแม่ของเธอถ้ายังจำกันได้เคยประสบอุบัติเหตุที่บุรีรัมย์
อืม ใช่ ค่ะ
จนเข้า ไอ ซี ยู แล้วหญิงลีเนี่ยก็ไปเฝ้าแล้วประจวบเหมาะพอดีดิฉันว่าเกิดจากความเครียดพอคุณแม่ป่วยปุ๊บเธอก็เครียดแล้วพอเครียดปุ๊บอีกวันหนึ่งอ่ะไปออกงานอีเวนต์แล้วหน้าบวมวันนั้นเรายังตกใจหญิงลีไปทำอะไร
อืม ใช่ อืม ค่ะ เออ ว่าเธอไปทำอะไรมา
ไปฉีดหน้าหรือเปล่าหลายๆคนแอบสงสัยตอนนี้น่าจะไขข้อสงสัยกันแล้วเคลียร์ข้อสงสัยกันแล้วเนาะ
อืม ถูกต้องเคลียร์กันไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับคุณหญิงลีกันด้วยเยอะๆเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียว
ค่ะ
ช่วงหน้าพาไปดูธุรกิจเสื้อผ้าของสาวพลอยเชอร์มานกันค่ะ